สวัสดีครับทุกท่าน ตอนนี้เรามาถึงสถานีรถไฟบางปะอิน จังหวัดพระนครศรีอยุธยาแล้วนะครับ ที่นี่ต้องบอกว่าเป็นสถานีที่มีทั้งความเก่าแก่ และความไฮเทคผสมกันอยู่ในที่เดียวเลย อย่างแรกเลย สถานีบางปะอินเนี่ย เป็นจุดที่รถไฟหลากหลายขบวนจอดทั้งวัน เรียกได้ว่ารถไฟไปไหนมาไหนก็แวะพักที่นี่กันทั้งนั้นครับ เหมือนเป็นปั๊มน้ำมันริมทางแต่เวอร์ชั่นรถไฟนั่นเอง จุดเช็คอินเด็ดของที่นี่ก็คือ พลับพลาที่ประทับสมัยรัชกาลที่ 5 ครับ ทรงโปรดเสด็จประทับที่นี่เวลามาใช้บริการรถไฟ ถ้าใครอยากได้รูปสวยๆ เก๋ๆ แบบคลาสสิก ต้องแวะถ่ายตรงนี้เลยนะครับ ส่วนถ้าเราหันไปมองฝั่งตรงข้ามสถานีปุ๊บ โอ้โห จะเจอภาพโครงการใหญ่ระดับอาเซียนเลยครับ นั่นก็คือโครงการรถไฟความเร็วสูงไทยจีน ระยะที่ 1 กรุงเทพนครราชสีมา ที่กำลังก่อสร้างอยู่ บอกเลยว่าโครงสร้างยกระดับยาวสุดลูกหูลูกตา แถมตรงหน้าสถานีบางปะอินนี่ก็กำลังประกอบชิ้นส่วน segment ของคันทางยกระดับอยู่ด้วย เห็นแล้วก็เหมือนเรามีอดีต ปัจจุบัน และอนาคตมารวมกันไว้ตรงนี้เลยครับ ย้อนยุคได้ใกล้สถานี เดินต่อก็เห็นอนาคตไทยแลนด์ 4.0 กันไปเลยครับ แล้วถ้าใครอยากไปเที่ยวต่อ ที่นี่ก็เดินทางง่ายมากๆครับ มีทั้งวินมอเตอร์ไซค์ รถสองแถว รถรับจ้าง บริการพร้อมพาไปชมโบราณสถานสวยๆ ใกล้ๆ เช่นพระราชวังบางปะอิน หรือวัดดังในอยุธยา บอกเลยว่ามีทั้งของกินอร่อยๆ และมุมถ่ายรูปเพียบ สรุปเลยนะครับ มาที่นี่สถานีเดียวได้ครบทั้งประวัติศาสตร์ไทย ความงดงามตั้งแต่รัชกาลที่ 5 ความทันสมัยของรถไฟความเร็วสูง และที่ขาดไม่ได้เลยคือ โอกาสได้ลองนั่งวินมอเตอร์ไซค์แบบหวาดเสียวเบาๆ ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ